เดี๋ยว วันนี้ขอเสนอเมนูตำถาดโดยเจครีมก็โอ้โห
น่ากิน
วันนี้เชิญคนชิมมาจาก ฮ่องกงเลยนะคะเนี่ย ส่งตรงจากฮ่องกง <laughs> ป๊าด
อืม
เน้นๆ ผัก
ผักเขียวขจี
อร่อยผักคอสปะ มาโซโล่ ผู้สาวช้อนมาให้ก็ไม่ยอม
มี มี
สำรองค่ะสำรองอะไรอะไร
น้ำสิ
ว้าว
ก็
เอาละลูกพี่
ข้าวนิดหน่อย
พอแล้ว อู้ ตอนนี้ปวดไข่เค็ม
มันไม่เค็ม
อร่อย คำแรกหอยนางรม
มืออร่อย
อร่อยอ่ะ นะนัว กลมกล่อม น้ำเยียมะขามน่าจะช่วยได้
บ่เผ็ดบ่แซ่บ
ข้าวไม่ต้องเลย เส้นหน่อยเนาะเส้นหุ้งหน่อยแล้วแบบนี้เครื่องไร
ไม่เห็นบอก ใส่หมดมาก
ต่อเนื่องครับพริกแห้งเริ่มทำงานแล้ว
อืม
กล้ามปูเราอยู่ข้างล่างนะ น้ำแก้วที่หนึ่ง ว้าว เปิดโลก ปูม้าแหมเมื่อไหร่จะได้เปิด 2 นิ้วยังไม่เท่าเลย ยอดมาก
บางคือเผ็ด
เนาะใจรุ่นไหม มาเส้นหมี่คำโตๆ เส้นเป็นน้อยไปละ
แรกเอา 3 บาท
พวกนี้เท่าไหร่วะเนี่ยไปซื้อเขากิน อื้อหือ มา แซลมอนและหอย หอยนางรมกุ้งแซลมอน ราดน้ำเข้าไป
โต๊ะเซ็ตทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
เมดิเตอร์เรเนียน
เออ
อืม
หรือไม่ก็ แปซิฟิก
อืม
แล้วก็คือ นี่
ว้าว อื้อหือ แซ่บคอปาก ป๊าดว่ะเนื้อปูโคตรหวาน โอ้เธอต้องลองละ
ทะเลญี่ปุ่น
กุ้งสดแทบนอนร้องไห้
ไหว
มองบ่เย็นว่ะ อย่าเผือก โอ้ ปูกำลังจะขายออกแล้วทุกคน ปูยักษ์ปูยักษ์
อร่อย
ว้าย ตัวซ้ำฝ่ามือ โอ้เรื่องหอยนางรมเด้อ หวานดีแบบ มีอีกกรุบ โอ้ มีแฮง โอ้ ตักน้ำใส่แล้วทุกคน
โอ้เนื้อเน้น
โอ้ หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยว
หวานเจี๊ยบ
คลิปวันนี้ขอยุติเพียงแค่นี้จบแค่นี้นะ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยว ทำคลิปใหม่ เพื่อให้ทุกคน ชม และรับชมกัน เราสองคนขอ วันนี้ขอลาไปก่อนนะ